เอาพาเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ มาดูเจ้า เอ็น เอ็ม อาร์ นะครับ อีซูซุ นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้าครับ ก็สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ เข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนนะ โอ้ อันนี้เป็นข้อเกษตรนะครับ ยางเท่าไหร่เนาะเนี่ย สิบเจ็ดจุดห้าเลย ขอบ สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ ปกติ รุ่นนี้จะใช้แค่ยางเจ็ดนะครับ อันนี้ใส่ ขอบ สิบเจ็ดจุดห้า เรเดียนเลย ดูลู่ลมครับ แตะเลสสวยงามเลย เอลเหรอเขาอ่านว่าอะไร E L F อ่านว่าเอลไหม อืม โอ้ดูครับ โอ้ ต่ำ จมหน้านี่ไปเลยนะเนี่ย โอ้ ถังน้ำมันนี่ หุ้มหรือเปล่า ไม่ได้หุ้มนะครับ ถังน้ำมันเลดแล้วก็ปัดนะครับ เนี่ย เขาใช้ สว่านปัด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 นะครับตัวนี้ ดูยางครับ มีครอบดุม โอตานิ โอ้ รถคันนี้วิ่งงานมาแล้วนะ อะไรจับยัดได้ก็ยัดเลยครับนี่ โอ้ นี่น้ำหนักครับ น้ำหนักรถ สี่พันสี่ร้อยหกสิบ น้ำหนักรวม หก หกตันห้าครับ โอ้ นี่ ไฟท้ายที่ผมเคยซื้อใช้ เอาเอาไปใช้นี่ สวยอยู่ อันนี้เอาไปใส่เจ้าขุนทอง เออดูกระบอกดำดิ หกตันเนอะนะ เนี่ยกระบอกดำหกตันนะครับไม่ใช่สี่ตันอ้วนนะ หกตันเลยนะ เออ โหดจัด เพลาสองท่อนเนอะ เออ โอ้ใช้เพลาตั้งสองท่อนเลยครับ โอ้ จริงๆท่อนเดียวก็ได้นะหรือไม่ได้ครับไม่แน่ใจอ๋อ สองท่อนเพราะว่าช่วงเกียร์มันสั้นไง เนี่ย ช่วงเกียร์มันสั้นนะครับเขาก็เลยใช้สองท่อน นี่เป็นเครื่อง ดีแม็ก นะครับเนี่ย เครื่องสามพันหรือเปล่า โอ้ ชุดเลด กระจกไฟฟ้าครับ อีซูจะมีกระจกไฟฟ้าให้ แต่ถ้าฮีโน่ไม่มีนะ ช่างเล็กเอ้ยขอติ๊กเกอร์ช่างเล็กหน่อย นี่ระบบ ชิฟฟี่ครับถังเดียว ถังเดียวเท่าไหร่เนาะเนี่ย อันนี้ก็จะมีพวกชุดปั๊มชุดอะไรให้เลยนะ ต้องโทรมาถามนะครับ สวยงาม ฝาข้างมีเนียมหกสิบเลยนะนี่ โอ้คอกสูงมากครับ กี่ไม้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบไม้ครับ เสาประมาณสองเมตรกว่าหน่อยนะ ถึงไหมน่าจะประมาณสองเมตรถ้วน โอ้ภายใน โอ้ดูครับวัดบูธ เปิดติดไหม นี่ เดี๋ยวพามาดูคันนี้ครับ โอ้รถใหม่เลยครับเลย อันนี้นะครับสไตล์นี้ก็จะออกจากช่างยุทธนะครับถ้าสไตล์นี้ ช่างยุทธหนองโพครับ อือหือ บังโคลน โอ้ใส่อย่างนี้เลยนะครับบังโคลนแยกนะครับ ตัวนี้เป็นบังโคลนแยก บอกดำโอ้ อันนี้ก็หกตันมั้งนี่หรือเปล่า ไม่น่าจะใช่หกตันหรอกมั้งนี่ เหมือนของสิบล้อเลยอะ ใหญ่มาก น่าจะหกตันแหละ ตาเราเพี้ยนหรือเปล่าไม่รู้ เอ๊ เครื่องตัวนี้ ฮีโน่หรือเปล่า ใช่ไหม ช่าง อันนี้ทำอะไรครับ
ว่า แต่นี้มาแปลงกระจกไฟฟ้าครับ
อ๋อกระจกไฟฟ้าแสดงว่าคันนี้เป็นฮีโน่
ครับโรดูเมเตอร์กับไฟกุญแจรีโมท
อ๋อ นี่ครับ อู้ งานของใครช่างช่างเล็กเนี่ย
อันนี้น่าจะเป็นงานช่างดีครับ
ช่างดีเหรอ
ครับ
โอ้ สวย
เนี่ยช่างดีครับ
นี่ต่อจากอู่ช่างยุทธเนาะ
ช่างยุทธครับ
เป็นโดมิเนเตอร์ครับ โอ้ จริงๆรุ่นนี้น่าจะใส่ระบบกระจกไฟฟ้ามาให้เนาะ ต้องมาใส่เองนะครับ ก็มี กากเพชรเล็กน้อยครับ นี่ครับ ชุดนี้ น่าจะซื้อชุดนี้มาใส่หรือเปล่าไม่แน่ใจ เนี่ย ชุดนี้หรือเปล่า นี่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 ไอ้ชุดกระจกไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีมอเตอร์ครับเนี่ย อันนี้อันนี้ของเก่าครับ อันนี้มือหมุน มีกากเพชรเล็กน้อยครับ บางๆ โอ้ถังน้ำมันนี่ ถังน้ำมันหุ้มเอาครับ หุ้มครึ่งเดียวนี่ นี่ ถังน้ำมันเดิม แต่หุ้มเลสแบบนี้ครับไม่ได้หุ้มเต็มนะครับโชว์แค่ภายนอกเฉยๆเออเข้าท่าอยู่นะ อืมได้นะ แจ๋วเลย นี่ ไม่ต้องหุ้มเต็มครับหุ้มครึ่งเดียวเอง ดูถัง ใหญ่นะ นี่มือหมุน นี่ ระบบสาย รถใหม่เอี่ยมเลยครับ อืมนี่ ดู หุ้มกรอง สวยครับ แบตลูกใหญ่ อ๋อก็เสริมฟันปลาตรงนี้อีก ที่หนึ่งนะครับ หูช้างคู่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อออกมาแบบนี้ เป็นเพลายาวไปเลยครับ อืม เออแบบนี้เหมือนจะแข็งแรงดีนะ เอาโอเคครับ บ๊ายบายครับ ได้เห็นความสวยงามกันไปแล้วไม่เคยขัดจัดให้ตลอด เอาจัดไป เอาขอบคุณที่ติดตามรับชมครับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม